กลับมาพบกับช่วงแนะนำหนังสือประกอบหลักสูตร เพื่อสนับสนุนการเรียน การสอนและการวิจัย จะมีหนังสือเรื่องอะไรไปพบกันเลยค่ะ ชื่อเรื่อง Principles and Lab for Fitness and Wellness หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือประกอบหลักสูตรรายวิชา อาหารและการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพและความงาม เป็นหนังสือภาษาอังกฤษชื่อเรื่องเป็นภาษาไทยว่า หลักการและห้องปฏิบัติการสำหรับฟิตเนสและสุขภาพ ประกอบด้วยเนื้อหาดังนี้ สมรรถภาพทางกายและสุขภาพ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โภชนาการเพื่อสุขภาพ องค์ประกอบของร่างกาย การจัดการน้ำหนักหัวใจและปอดแข็งแรง ฟิตเนสกล้าม ความแข็งแกร่งและความอดทน ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ ทักษะด้านฟิตเนสและโปรแกรมฟิตเนส เทคนิคการประเมินและการจัดการความเครียด ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด ป้องกันมะเร็ง พฤติกรรมเสพติด การป้องกันการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ ฟิตเนสและสุขภาพตลอดชีวิต คุณผู้ฟังติดตามอ่านหนังสือได้ที่เลขเรียก หกหนึ่งสามจุดเจ็ด เอช โอ หกเก้าสาม พี หนังสือทั่วไปชั้น สาม ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการอาคาร เอ เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ ชื่อเรื่อง Physiology of Sport and Exercise หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือประกอบหลักสูตรรายวิชา อาหารและการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพและความงาม เป็นหนังสือภาษาอังกฤษ ชื่อเรื่องภาษาไทย สรีรวิทยาของการกีฬาและการออกกำลังกาย ประกอบด้วยเนื้อหา โครงสร้างและหน้าที่ของการออกกำลังกายกล้ามเนื้อ เชื้อเพลิงสำหรับออกกำลังกายกล้ามเนื้อ เมตาบอลิซึม และการควบคุมฮอร์โมน การควบคุมประสาทของการออกกำลังกายของกล้ามเนื้อ การใช้พลังงานและความเหนื่อยล้า ระบบหัวใจและหลอดเลือดและการควบคุม ระบบทางเดินหายใจและกฎระเบียบ การตอบสนองของหัวใจและหลอดเลือดต่อการออกกำลังกายแบบเฉียบพลัน หลักการฝึกออกกำลังกาย การปรับตัวให้เข้ากับการฝึกความต้านทาน การปรับตัวให้เข้ากับการฝึกแอโรบิกและแอนแอโรบิก การออกกำลังกายในสภาพแวดล้อมที่ร้อนและเย็น การควบคุมอุณหภูมิ ออกกำลังกายที่ระดับความสูง การฝึกกีฬา องค์ประกอบของร่างกายและโภชนาการสำหรับกีฬา เอดส์และการกีฬา เด็กและวัยรุ่นในการเล่นกีฬาและการออกกำลังกาย สูงวัยในกีฬาและการออกกำลังกาย ความแตกต่างทางเพศในกีฬาและการออกกำลังกาย กำหนดการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพและการออกกำลังกาย โรคหัวใจหลอดเลือดกับการออกกำลังกาย โรคอ้วน โรคเบาหวานและการออกกำลังกาย คุณผู้ฟังติดตามอ่านหนังสือได้ที่เลขเรียก หกหนึ่งสองจุดศูนย์สี่สี่ ดับเบิลยู ไอ เจ็ดสี่สี่ พี หนังสือทั่วไปชั้นสาม ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการอาคาร เอ เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ ชื่อเรื่องกีฬาเวชศาสตร์ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือประกอบหลักสูตรรายวิชา อาหารและการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพและความงาม ประกอบด้วยเนื้อหาสามตอนได้แก่ ตอนที่หนึ่ง กีฬาเวชศาสตร์ทั่วไป ประกอบด้วยเนื้อหาการตรวจประเมินสุขภาพก่อนการเล่นกีฬา การกำหนดขนาดในการออกกำลังกาย กายวิภาคทั่วไป และระบบโครงร่าง สรีรวิทยาของการออกกำลังกายเป็นต้น ตอนที่สอง การออกกำลังกายเฉพาะกรณีประกอบด้วยเนื้อหาเด็กกับการออกกำลังกาย สตรีกับการออกกำลังกาย ผู้สูงอายุกับการออกกำลังกาย โรคหัวใจและหลอดเลือดกับการออกกำลังกาย ตอนที่สาม การบาดเจ็บทางกีฬา ประกอบด้วยเนื้อหา ชีวกลศาสตร์ในการบาดเจ็บทางกีฬา การบาดเจ็บต่อเนื้อเยื่อ หลักการจัดการผู้บาดเจ็บทางกีฬา การดามข้อด้วยแถบผ้ากาวและผ้ายืด การช่วยชีวิตเป็นต้น คุณผู้ฟังติดตามอ่านหนังสือได้ที่เลขเรียก หกหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์สองเจ็ด กไก่ เจ็ดสิบห้า กไก่ หนังสือทั่วไปชั้นสาม ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการอาคาร เอ เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ ชื่อเรื่องการออกกำลังกายในวัยทำงาน หนังสือเล่มนี้เป็นเอกสารประเภทจุลสาร เป็นหนังสือประกอบหลักสูตรรายวิชา อาหารและการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพและความงาม ประกอบด้วยเนื้อหา การเคลื่อนไหวร่างกายและการออกกำลังกาย ชนิดของการออกกำลังกาย ประโยชน์ของการเคลื่อนไหวร่างกาย การแนะนำการออกกำลังกายในวัยทำงาน ตัวอย่างการออกกำลังกายสำหรับภาวะปวดหลัง ตัวอย่างการออกกำลังกายเพื่อการเหยียดกล้ามเนื้อ คุณผู้ฟังติดตามอ่านหนังสือได้ที่เลขเรียก พี พี เจ็ดหกสามหนึ่ง เคาน์เตอร์วารสารและหนังสือพิมพ์ชั้นสาม ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการอาคาร เอ เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ ชื่อเรื่องบุคลิกภาพและการปรับตัว หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือประกอบหลักสูตรรายวิชา บุคลิกภาพเพื่อความสัมพันธ์ในสังคม ประกอบด้วยเนื้อหาจำนวนสี่บทได้แก่ บทที่หนึ่ง การพัฒนาบุคลิกภาพ บทที่สอง การประเมินบุคลิกภาพ บทที่สาม ความรู้เกี่ยวกับการปรับตัว และบทที่สี่ เทคนิคการปรับตัว คุณผู้ฟังติดตามอ่านหนังสือได้ที่เลขเรียก หนึ่งห้าห้าจุดสองสาม กไก่ หกสิบสาม บใบไม้ หนังสือทั่วไปชั้นสาม ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการอาคาร เอ เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ ชื่อเรื่องบุคลิกภาพคนรุ่นใหม่ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือประกอบหลักสูตรรายวิชา บุคลิกภาพเพื่อความสัมพันธ์ในสังคม ประกอบด้วยเนื้อหา บุคลิกภาพเช่นนี้มีแต่คนไทย บุคลิกภาพแบบไหนทำให้ก้าวหน้า บุคลิกภาพอย่างไรนิสัยก็อย่างนั้น รูปร่างแบบไหนนิสัยอย่างนั้น Is your style ยังไงก็เป็นคุณ บุคลิกที่ดีของคนรุ่นใหม่ สูตรดีมีชัยในบุคลิก แต่งตัวเก่งแต่งตัวเป็นหรือเปล่า ไว้ทรงผมอย่างไรให้หน้าตาดูดี การแต่งกายของสตรีใหญ่ยักษ์ แต่งยูนิฟอร์มไม่ให้เสียฟอร์ม เครื่องสำอางยี่ห้อนี้ดีที่สุดในโลก ใส่รองเท้าให้เข้าตาสตรี รองเท้านั้นสำคัญเหลือ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ทำสวยอย่างไรอย่าให้เห็น แพ็กเกจใหม่วัยทำงาน นาฬิกาไม่ได้มีไว้บอกเวลาอย่างเดียว การมองบุคลิกทองของคนรุ่นใหม่ บอกมาหัวละเท่าไหร่ ฟังกันเหมือนของขวัญล้ำค่า บุคลิกภาพกับวัฒนธรรม โกดวันละนิดจิตติงตอง เอากำลังมาด้วยการออกกำลังไป ง่ายๆแต่ได้ผล คุณผู้ฟังติดตามอ่านหนังสือได้ที่เลขเรียก หนึ่งห้าห้าจุดสองสาม จอจาน สามสิบเจ็ด บอใบไม้ หนังสือทั่วไปชั้นสาม ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการอาคาร เอ เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ